อ่ะ
คู่เกาหลีอะอาจารย์แปมผู้ชายชื่ออะไร
เนี่ยซอยคุณแจ
จำชื่อน้องไม่ได้สักทีเลย
ซอยจุนแจแชยูจุงผู้หญิง
เปลี่ยนชื่อเขา
เขาจะเรียกแชกับ แจ
แชร์
คู่ซ้ายคู่
ไม่รู้ออกเสียงไงมันเหมือน เอส อี โอ
ไอตูนพี่แชมป์สนามสองครับ
สามสองนะ พูดถึงก็ได้
อ่ะเอียง
เมื่อวาน แม่งสงสารคู่ไอซอซุงแจอะ
อืม
แม่งโห
ไอ้นั่นไอ้นั่นมันอ้วกแล้วนะยัง
มันอ้วกแล้วมันยังเสือกมาชนะได้ยังไงอะจริงๆเข้าไปอะแม่ง
เออ ยังได้อีกอะ ขอถูกอ้วกแล้วอะ
เอาเอาซอซึงแจเข้าไปยังยังยังสูสีไอ้ห่าแล้วแม่งเสือก
เนาะ สูสีจริงจริง แบบดูยังแบบโอ้ยให้ไอ้จอยเข้าไปเถอะไอ้นั่นแบบจะไม่ไหวอยู่แล้ว
แพ้ดิ เออมันแบบโอ้โหแต่แบบแม่ง
แต่มันก็มาแต่มันก็มาดีมันก็เหนียว
รู้อะแบบ มันมาแต่นั่นแหละแต่จริงๆอยากให้ซอซึงแจมันจะได้สูสีกว่านี้นะ
ใช่ เดี๋ยวรอดู
แต่เข้าไปเนี่ยก็ขาดอะขาด
ก็รอดู
แม่งแต่โหมันออกไปอ้วกเลยเพิ่งเคยเห็นนะกรรมการนี่แม่งกรรมการแบบแบบขอเกาหลีเกาหลีเจอเกาหลีด้วยกันน่ะ
ขอถุงโอ้ เกาหลี
อ๋อจะเกาหลีด้วยกันเหรอ
แล้วแม่งรู้ทางกันน่ะแม่งเรียกเรียกมันก็เรียกไอ้เรียกแพทย์สนามมันรู้ว่าเรียกมาทำไมแม่งขอถุงอ้วกอ้วกในสนามอ่ะโอ้โห
จง บอกมึงตีแบบกับข้าวมันยังติดคามันอยู่เลย
ไม่แล้วแล้วไม่ใช่แล้วพออ้วกเนี่ยคือมันไม่น่าจะตีได้แล้วนะ
มันตีได้ด้วย
เหลืออีกห้าแต้มอ่ะนึกว่าเสร็จแล้วนะไม่ถึงมาไอ้ห่าเอ้ย
ตีได้เลยอ่ะแล้วผู้หญิงเขาก็ตีได้
แต่ว่าใจได้
ผู้หญิงแม่งตีดีไงจังหวะผู้หญิงมันมา
ผู้ชายหน้าพวกผู้หญิง
ไอ้ไอ้ไอ้ซอซุงแจมันตีคนเดียวไงผู้หญิงมันยืนหน้าอย่างเดียวไง
อันนี้
เสียดายเมื่อวาน
ได้มันมาก
โคตรแบตมันทุกทุกคู่เลยอ่ะ
มันดูไอ้คู่มันมาก
แล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้คู่พูดมัน
ไอ้ไอ้ไอ้ที่จะตีกับน้องเมย์ไอ้โอ้โหนั่นก็จะตายห่ากันให้ได้อ่ะ
อืม จริงๆอ่ะโคตรมันอ่ะ
ไอ้กุนจุงไอ้นั่นอ่ะโอ้โห
จริงจัง
แม่งยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสามอ่ะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบสองอะไรแบบ
โอ้โหเซตสามอ่ะ
แล้วแต้มเบียดกันเบียด
ตีกันจนแบบ แม่งจะอ้วกกันแล้วยังอ้วกกันอีกอ่ะ
ไอ้นานไอ้มาอีคุณป่าที่เจ๊ มันก็โอ้โหสูสีเลยตอนแรกอ่ะมาเลยแพ้ก่อน
แล้วไอ้ยิ่งไอ้อาไอ้อาฮาวลีอ่ะโอ้โหแม่งร้องไห้กันเลยดีกว่าคือชนะกันนี่ร้องไห้กันเลยดีกว่า
อืมใช่ อืม แต้มมันอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
แต่แบบมาเชียร์แบบมาเชียร์สิงคโปร์นะ
ไอ้สิงคโปร์แม่งตบลูกหายออกแม่งร้องไห้เลยอ่ะไอ้แม่งก็ร้องไห้กูเข้ารอบ
อยากแบบอยากแบบเชียร์สิงคโปร์อ่ะ
ยี่สิบห้ายี่สิบสามมั้งเซตเซตสามอ่ะตีออกเองอ่ะโอ้โหแม่งแบบ
เสียดาย ตีออกเองด้วย
คือมันก็เล่นดีที่สุดของมันแล้วนะ
ดีมันเล่นดีเลย
ไอ้ฮาไอ้ฮาวลิแม่งก็พยายามแบบโอ้โหโคตรอึดอ่ะโคตรมันอ่ะแบบ
อายะ อืออือ
แบตเมื่อวานมันมาก
มันมัน
มันลูกคู่
วันนี้ก็มัน
บัตรไม่บัตรแบตโอลิมปิกนี่มันแบบมันสุดของสุดจริงๆนะ
มันเสมออยู่อ่ะไอ้ นำไปแต้มหนึ่งสิบห้าสิบสี่สิบห้าสิบสี่นะสนุกดี
วันนี้เชียร์เชียร์ไอ้มาเลยหาเอ้ยแม่งมาหลุดตอนท้ายนิดเดียวไอ้ห่าเอ้ยนะ
เออจีน จีนได้เฉย
จีแม่งได้เฉยแต่แต่สูสีปีเนี้ย
จีนอีกแล้ว อะไรก็จีน
จีจีนจีนจะแต่แต่แต่เจอคู่ไอ้ ไอ้ไต้หวันนี่แม่งสูสีนะ
มัน
โหตีโคตรดีไต้หวันก็ดีไอ้ว่าตอนแรกไอ้คิมแอปชูดูเป็นต่อนะ
ใช่
โอ้โหแต่แม่งตีไปตีมาแม่งแบบ
เอาไปมามา เฉยอันนี้ได้เฉยเลย
ไอ้นี่มันมีลูกเนี้ยไอ้ไอ้ตัวนั้น แม่งแบบ <laughs> นะ
ผักชีลินเนี่ยนะอีหยัง
มันมันจะแทเออไอ้ว่าที่ดินเนี่ยมันจะตบแล้วแม่งแจ๊ะแจ๊ะอยู่อย่างเงี้ย
หยุดหยุด เป็นเพาะเพาะ ไอ้ที่ แกน่ะ มันเยี่ยวอ่ะ อืม
อ่าโหแบบโอลิมปิกนี่มันโคตรมันของโคตรมันอ่ะนะ
มัน ดูทุกคู่
แบบอย่างอื่นมันมันไม่ทุ่มเทเหมือนอย่างเงี้ยแบดนี่มันโคตรทุ่มเทเลยโอลิมปิกอ่ะ
เมื่อคืนมันก็ดู มัน
มีความรู้สึกมันโคตรทุ่มเทกันมากๆอ่ะ
มันสี่ปีครั้งอ่ะ
ก็เข้าใจไงมันสุดที่สุดแล้วอ่ะ
แล้วแบบ ยิ่งคนได้มันอายุเยอะสี่ปีไปมันก็ไม่ได้มาลงอีกแล้วอย่างนี้ใช่ไหมล่ะมันก็แบบอืม
ใช่โอ้โหแม่งแบบโคตรเลยไอ้ไอ้ฟาวลุงแจแม่งเสียดายเลย ไอ้ห่าเอ้ยมันน่าเข้าชิง
นี่มันแต่นี่มันก็แพ้นะจริงๆอ่ะ
เหรอ
มันชิงทองแดงอยู่เนี่ยไอ้ญี่ปุ่นอ่ะ
กับใคร เหรอ
กับวาตานาเบ้อ่ะ
ไอ้วาตานาเบ้มันเคยได้เหรียญแล้วนี่โอลิมปิกอ่ะ
เนี่ยแล้ว
มันเคยได้เหรียญไหม
ไม่ไม่รู้แฮะไม่รู้จำไม่ได้
อยากให้มันได้เหรียญเนี่ย ไอ้แม่งอุตส่าห์เป็นเป็นแชมป์โลกเป็นทั้งสองอย่างมึงไม่ได้เหรียญเลยอ่ะ ไอ้นี่ก็ตกชายคู่ก็ตกอ่ะ
ใช่
มันก็เลยหวังไอ้เนี่ย
นี่ สิบหกสิบห้าดูอื้อหือสุดเอาทุกลูก มันจริง
ถ้ามีบรมวุฒิชนะนะมึงเอ้ย
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กายไปหน้างานเลยกายจะได้ตีไหมหรือเขาวางคู่ไว้หมดแล้วอะ
ตามของของเราใช่ไหม
ใช่แต่กายไม่ได้ลงชื่อไว้นะแต่อยากไปตีด้วย
อย่าไปดิไปดิเดี๋ยวพี่ลงให้เออเดี๋ยวพี่ลงให้ลงมือเอสอ่ะ
ไปได้เนาะ
ลงให้
เนี่ยนะเนี่ย
ไม่
เขาให้ลงเหรอบังกล้อง ที่นั่งพัดลมนู่นนู่นนั่งตรงนู้น ทำได้เลยใช่ไหม เพราะว่าแบตที่ไม่หมดอ๋อแบตไม่เอามาแล้วนี่นะอืม
อ่ะนั่ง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 จ้ะ
เอาอะไรเอาอะไรจะเอาอะไร อ๋อหนูจะเอาโทรศัพท์
นั่งนั่งนั่งก็ได้
แล้วลุงนนท์เขาไม่นั่ง
โอ้ย
มันนะแบบ
อะไรนะ อะไรครับ ก็ ถ้าเที่ยงก็ได้เพราะว่าเที่ยงก็ได้เพราะว่า
โอ้ยลื่นกระแทกแบบ
แม่ง แม่ง
ใครได้พี่
หุยสิบเจ็ดเท่าเซตสองเซตแรกญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นได้อ๋อ
โคตรมันอ่ะ
จอซิงแจถ้าไม่ลงสองมือนี่มีโอกาสลุ้นเลยเนี่ย
วิ่ง แต่ก็
ไม่อยากดูแล้วจริงที่สาม
ทีที่สามแล้วแล้วเดี๋ยว
ใครใครใครได้ใครได้สรุป
ยังยังอันนี้นำอยู่สิบแปดสิบเจ็ด
เซตแรกเหรอ
เซตสองอะค่ะเซตแรกญี่ปุ่นนำเซตแรกญี่ปุ่นได้
เซตแรกผู้หญิงได้แล้ว เชียร์ให้มันได้เหรียญหน่อยเฮ้อะ
มันนะมันมันเนี่ย เพราะว่านัดชิงน่าจะ ไม่น่าจะสูสี
ไม่แน่นะพี่เกาหลีอาจจะพลิกก็ได้นะ
ก็คุลุกคุก
อะไรใหม่ๆอ่ะ
ก็คุลุกคุกคักจนเข้ามาได้อะ
เออจะตกรอบอยู่แล้วอ่ะ
ไม่อะ
เออจริง
ไม่ มันมันไม่ใช่กับไอ้ไม่ใช่กับไอ้หงเย่อเฉียงแน่นอนอ่ะโอ้โหไม่ใช่มันทั้งโอ้โหผู้หญิงก็โคตรดีผู้ชายแม่งก็ผู้ชายนี่แม่งว่ามึงมึงบินเนี่ยมึงบินเล่นไงวะ
ไอ้นั่นมันแบบ
แล้วมันลองได้ทุกลูกแล้ว
โอ้โหมัน
โคตรเหนียวอ่ะ
คือคือไม่ใช่ไก่นี่เลยขนาดในวันไอไอยุทธไอไอญี่ปุ่นยัง
โอ้ย โอ้ย
เออ
ขาด มันไม่ใช่เลยนะมันคือมันคนละมันมันคนละเลเวลแล้วอ่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่ว่า
ไม่รายการอื่นผมว่าได้แต่รายการนี้แม่งไม่ได้แน่
แล้วจริงมันจะเอาทองให้ได้เลย
ดูไทเปดิ World Tour นี่ก็แค่ตกรอบตกรอบ
นี่เข้าเฉยเลยเนาะเหรียญน่ะ
เออเข้าชิงเฉยเลยได้เหรียญแล้วด้วย สองปีติดอ่ะ
การันตีเหรียญแล้ว
ๆมันวางแผนเลยนะมันวางแผนที่จะแบบว่าเล่นน้อยๆเพื่อจะมาเอานี่เลยนะปีเนี้ย
จริงเหรอ
จริง
ไม่จริงเนาะจะมาเล่นไม่ดีด้วยตอนแรกอืม
โอ้โห ตกรอบแรกรอบสองนะ
ๆไม่รู้เหมือนกันเรา
โอ้ยไปไปถึงได้ไงก่อน
โหแต่เล่นโคตรดีเลยนะแม่งเล่นดีมากอ่ะ
เนี่ย
อ่ะไป
ญี่ปุ่นเหนียวมาก
น้ำสาม
ญี่ปุ่นเหนียวมาก โคตรมัน ญี่ปุ่นเหนียวมากเหนียวแบบ
เรียบร้อย
เจ็ด เจ็ด
เรียบร้อยโอ้โห
เฮ้ย
มาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยไม่ใช่มายังไงวะลูกเนี้ย
ยังได้ โอ้ยสุดยอด แต่ตอนนี้โคตรมันอ่ะ
โอ้โหเจอลูกนี้เข้าไปแม่
โอ
ไอ้เหี้ยพุ่งไปรับได้ไง้วะ
ยแค่มันรับได้รอบนั้นมันก็แบบสุดยอดแล้วว่ะ แล้วที่สี่ไม่ได้เหรียญเลยใช่ไหมก็คือเออแบบ
สี่น่าจะไม่ได้ แต่มันมีแค่สามอันดับ
โดอ่ะ
โคตรน่าสงสาร
เอาขอสามใครแขกแขก
เออ ไปได้ลูกนี้ก็แบบ
ลงเลยลงเลย
หมดเลย พุ่งทางนี้
จบข่าว
มาเอาทางนี้ ทางนี้
ไอ้คู่นี้มันสูสี
ปุ๊บ
ไม่ว่าแต่แบบผู้หญิงมันเป็นรอง
ลงดูความตายนะ แต้มเดียวอ่ะสุดยอด
สามหนึ่งนะ
เอ็นดูเกาหลีอ่ะ
โหสนามเขานี่สนามเขาไม่ ไม่คือ คือจางอะมันอยากหน้าตายนะ พอหน้าตายมันมันนะแม่ง มันพูดเนี่ยมันเป็นสเก็ต เข้าใจป่ะพอหน้าตายมัน มันมันมันตะเกียเลย เออแต่แต่พอหน้าตายหมดนะ ไม่หมดนะ ดีๆ
ยี่สิบเท่า
โอ้แล้ว
ยี่สิบเท่าเหรอ
เออ
นึกว่าแม่งนึกว่าไปแล้วไม่ดูแล้ว
โคตรมันน่ะ มันมาก
แมตช์โอลิมปิกนี่มันแบบ
ตกมารับได้อ่ะ
คือมันเป็นที่สุดของที่สุดไงมันแบบไม่มีนี่อีกแล้วอ่ะขอให้ได้เหรียญน่ะ
สี่ปีมีครั้งนะพี่
เหรียญน่ะ
รายการอื่นมันมีทุกปี
แล้วเหรียญมันไม่ได้ได้ที่สามคู่อ่ะแม่งเอาชิงที่สามอ่ะ
ใช่ โคตรโหดตรงนี้แหละ
ได้ไหม
โอ้โหเกือบเสร็จอ่ะ
โอ้ยลูกนี้แม่งไม่น่ารอดแล้วนะ
อือหืออือหือ
เชียร์
โอ้ยเจอเราตะ โอ้ยเชียร์เกาหลี
เสร็จว่า
น้ำตาแน่นอนนะแพ้
โอ้ตายแน่เนี่ย
คนชนะก็โคตรกดดัน
เมื่อวานไม่ชนะก็ได้เหรียญเงินเป็นเป็นเป็นไอ้นี่อยู่แล้วไอ้ห่าเอ้ยตบลูกท้ายเตือกตบออกอีก ไอ้น้องแม่งก็ไม่ยอมเลยนะไอ้ห่า
ไม่ได้มันจะยอมได้ไง
นะอย่างน้อยสุดแม่งมีชื่อได้เหรียญโอลิมปิกเพราะว่าเพราะว่าถ้าแพ้มาแข่งวันนี้เขายังไม่รู้ว่าจะได้เหรียญหรือเปล่าไงแต่เมื่อวานชนะนี่ได้เหรียญแน่
โอ้ยอ้า ที่ติดแดด แพ้
ร้องไห้เลยอ่ะแปลว่ามันไม่เคยได้เหรียญแน่เลย
ไม่เคยมั้งญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ไหมไม่เคยได้เหรียญแน่เลยอ่ะ แล้วญี่ปุ่นแม่งตกรอบหมดทุกอย่างเลยว่ะอ๋อเหลือเหลือ
โอ้ย เหลือกันแน่
เหลืออากาเนะกับไอ้นี่อ่าเออโหแม่งร้องไห้เลยได้
กับเอาอันนี้อีกไง